จะเอาซูซูกิมา turn เป็นเบนซ์คันนี้เหรอครับ
ค่ะ
ซื้อสดด้วยเหรออุ้ยพี่ทำธุรกิจอะไรครับขอถามหน่อย
ค่ะ ปล่อยเช่าคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปล่อยเช่าคอนโดเลยเหรอมีกี่ห้องครับเนี่ย
หกห้องค่ะ
ไม่ธรรมดาระดับเศรษฐีนี
ไม่ค่ะ
ถ่อมตัวด้วยพี่จะเอาคันนั้นตี turn เหรอ
ค่ะ
โหไม่เจ็ดหมื่นเองนะรับประกันเลยถ้าชนผมขอส่วนลดนะ
ไอตัวเช็ค ได้
โอเคหายากกันเนี่ยซูซูกิตัวเนี้ยสีขาวอะทำไมอยู่ๆพี่ถึงแบบซูซูกิกระโดดไปเป็นเบนซ์เลย
ก็ขับเบนซ์อยู่แล้วแหละ แต่ไอ้คันนี้ไว้ขับแบบ
จ่ายตลาดแล้วนี่ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งคันนี่ลูกค้าระดับ วี ไอ พี เลย
คันนี้ลดได้เท่าไหร่
ลดลงมาแล้ว หนึ่งแสนบาทครับ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
คันนี้ไม่หกหมื่นเองน้อย
ลดได้อีกไหมคะ
อ่ะผมให้พี่ เลย
ปรับลดตรงห้าหมื่นพี่จ่ายเงินสดเลยโอนเลยเดี๋ยวนี้
ผมรู้ว่าพี่ซื้อสดอยู่แล้ว
เอาล่ะลดให้หน่อย
ถ้าลดสักสองหมื่นได้ไหมครับ
ขอห้าหมื่นได้ไหม
มันตึงๆอะดิพี่คันนั้นอัดมาจิ้นให้หกหมื่นเลยนะ
แล้วทะเบียนด้วยใช่ไหม
ขายราคาเต็มนะถ้าเอาทะเบียนด้วย
ลดให้ห้าหมื่นนะแล้วก็จบเลย
ขายราคาเต็มแล้วกันครับของจริงเพราะว่ามันมีทะเบียนด้วยไง
เอาน่ะซื้อเลย
นิดหนึ่งพี่โหขอด้วยครับ
ลดสองหมื่นแล้วให้ทะเบียนด้วย
เอาเอาก็ได้ก็ได้อ่ะสองหมื่นให้ทะเบียนคันนั้นต้องซื้อได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ จบเลยปะ
อ่ะโห
แล้ว
พี่โหดมากเลยมัดมือชกผมอีกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวในวันนี้พี่มาซื้อที่ผม
ชอบดูคลิปของคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมากถ้าอยากมาตี turn กับเราผมยินดีรับหมดเลยนะผมให้ราคาสูงกว่าราคาตลาดด้วยครับซื้อสดรับรถเลยทันทีทุกอย่างโอเคนะครับพี่ขอบคุณมากครับ อยาก turn รถได้ราคาต้องมา turn คุณมา